สวัสดีครับ วันนี้ BP Channel นะครับ มาที่สนามมหาวิทยาลัยกรุงเทพนะครับ พบกับ พันตำรวจตรีดรปิยณัฐ รัตนเพียรนะครับ ก็อยากในฐานะแชมป์เก่าของรัตนบัณฑิต วันนี้ก็อยากถามความรู้สึกว่าปีนี้จะป้องกันแชมป์ยังไงครับ
ก็สำคัญที่สุดคือทีมทีมมันเพิ่มขึ้นนะครับ ก็มาจากต่างจังหวัดด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยการแข่งขันค่อนข้างที่จะเข้มข้น แล้วก็สำคัญที่สุดคือเรื่องของการฝึกซ้อมนะครับ ก็ปีนี้ ก็ทีมเราพร้อมมากนะครับ มากกว่าปีที่แล้วก็มีในเรื่องของ นักกีฬาที่เสริมเข้ามา แล้วก็ ตัวของ สภาพร่างกายของผู้เล่นครับ
ก็ปีนี้ถ้าได้แชมป์อีก ก็ถือว่าประสบความสำเร็จ ครับ
ใช่
เป็นปีที่สอง
ใช่
เราตั้งความหวังสูงสุดไว้ยังไงครับในปีนี้
ขอมองแมตช์ต่อแมตช์ดีกว่าครับครับนะครับ เพราะว่าหลายทีมจากต่างจังหวัดมา แล้วก็ทีมจากในกรุงเทพเองก็ค่อนข้างที่จะเก่งนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขามองว่าเป็นรายการที่น่าสนใจ แล้วก็ รางวัลแชมป์เนี่ยค่อนข้างที่จะมีแรงจูงใจ เพราะฉะนั้นเนี่ยหลายทีมค่อนข้างที่จะคาดหวัง เพราะฉะนั้นเนี่ยขอมองเป็นแมตช์ต่อแมตช์
ครับก็วันนี้ขอขอบคุณ พันตำรวจตรีดรปิยณัฐ รัตนเพียรนะครับ ขอบคุณมากครับ